ยังกินชีวิตตังอิทวาหุรังวาสาเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเต
ปสังขานุ ภาเวนัสตตาโสถี ภะวันตุเต
เนี่ยขึ้นเอานี่แล้วขึ้นเอานี่แล้วเออนั่นไปใส่เข่งเหมือนเดิม ยกเข่งแล้วนะ ขออนุญาตหลวงพ่อ
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อ ขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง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 